คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมนะคะ จุดแรกเป็นจุดที่เราแวะไป สักการะสามมหาเทพ คือพระศิวะ พระแม่ลักษมี และพระพิฆเนศค่ะ เขามีที่จอดรถด้วย สถานที่นี้อยู่ตรงข้ามกับวัดศรีษะทองนะคะ อยู่ริมถนนเลยค่ะ ไปง่ายค่ะ
เขาจะมีงานศิวราตรีเสริมดวงสิริมงคล วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 68 เวลา 14.00 น. สวดพระเวทมหาอารตีไฟ เจิมตีสูละพระศิวะ อันนี้เป็นวัวของพระศิวะ สวยจัง วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเลยนะคะ ไม่มีเมฆไม่มีอะไรเลย สวยมากเลย มีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ ศิวะ
ที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะ คือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กำแพงแสนค่ะ เราจะไปดู ชมพูพันทิพย์บานค่ะ
สวยมากเลย
บานอยู่ต้นเดียวค่ะ
พี่หน่อยดูดอกไม้ดอกไม้มันหล่นใส่พี่
หน้าเกษตรกลวิธานค่ะ ขำมากเลย แต่ก็สวยนะคะต้นเนี้ย
สวย โอ้ยสวยมากเลยพี่นิ้ง เอามายืน ดูแดงไวๆ ดอกไม้หล่น สวยอ่ะ
โอ้ยกล้องสวยอ่ะ
โอ้ อันนี้เขาเป็น อะไรนะ ต้น ชมพูพันทิพย์มีอยู่หนึ่งต้น
เดี๋ยวไปเลือกเอาเองจะรูปไหน
สวยมาก
เตรียมพร้อมมาให้คุณยายนั่ง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม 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 เห็นใกล้ๆไหม โอ้ สวยอ่ะ สวย เรามีหนึ่งดอก อันนี้ถ่ายแบบมุมสูง
เฮ้ย เดี๋ยวร่วงลงไปก่อน ข้างหลังก็มีเก้าอี้ตัวนึงอ่ะ เก้าอี้เล็กเอามาดิ ยังไม่นั้นเลย ยังไม่ได้ปิดด้วยซ้ำตูดอ่ะ อย่างนี้ต้องบินโดรน
มาที่ไหนกันคะ
มาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สาขา
กำแพงแสน
วิทยาเขตกำแพงแสน
อุ้ย มาดู มาดู ดูพันทิพย์ พันทิพย์ ชมพูพันทิพย์ ชมพูพันทิพย์
โน่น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 ฝั่งโน้น
นั่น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  อุ้ยสวยอ่ะ
ต้นนี้ดอกเยอะสุด
อุโมงค์ต้นไม้ที่มอเกษตร กำแพงแสน โอ้สวย มอไซค์กำลังมาค่ะ เดินมา
โอ้ยเมื่อกี้
เรามาที่ไหน เรามาที่ไหนพี่อัน
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน
ที่อุโมงค์ อุโมงค์ <laughs> อุโมงค์อะไรคะ
อุโมงค์ต้นยูคาลิปตัส
อุโมงค์ยูคาลิปตัส สวยไหม สวยเนาะ
สวย
เดี๋ยวพี่อันดูวิว
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวยงามมาก เนาะ สวยจริงอ่ะ ดูดิ
การถ่ายทำค่ะ
สวยเนาะ สวยปะนะ สวย สวยสวย
เหมือนเดิมอีกป่ะเนาะ เรื่องหลังการ
เรามีเบื้องหน้าให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ
มาที่อุโมงค์ต้นไม้นะคะ ที่กำแพงแสนค่ะ
กว้าง
สวยสวย
กดไลค์กดแชร์
แม่
กด subscribe ด้วยนะคะ
ทำ Sister Journey สวัสดีค่ะ
เบื้องหลังการถ่ายทำช่อง Sister Journey
มาที่อุโมงค์ต้นไม้นะคะ ที่กำแพงแสนค่ะ
ถ้าชอบคลิปของเรากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ช่อง Sister Journey สวัสดีค่ะ